มันคุ้มนะครับ มันคุ้มดีกว่าเราจะมาสั่งทีละพันสองพันนะครับผม นู่นครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จัดเต็มพ่อใหญ่ อาหารดูครับผมอาหารนี่ มีอยู่เท่านี้ แล้วก็หญ้าดูครับ เจอสภาวะโลกเดือดเข้าไปโอ้ไม่เกิดนะครับพื้นที่แกก็มีเท่านี้ครับตรงรั้วตรงนี้เองนะครับ ตัดหญ้าแถบนี้แหละอัพให้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าอีกบางส่วนนะครับผม นี่ครับผมดูครับดูหุ่นดูหุ่นสิครับ ดูหุ่นสิครับ ดูหุ่นสิครับนี่ เห็นแล้วก็โยกคอเลยนะนี่ นึกว่าผมจะมาป้อนอาหาร นั่นแหละครับผม
ไม่ให้เข้า
กิน กินสับปะรดอย่างเดียวได้ไหม ก็ได้ครับผม ได้แต่กองขยะก็นะครับ อาหารครึ่งหนึ่งขยะครึ่งหนึ่งนะครับ ก็อยากให้เขากินอาหารหวานๆนุ่มๆนะครับ บ้างนะครับผม เพราะว่าฟันไม่ค่อยมีนะครับผม น่าจะถ้ามีก็นิดเดียวครับผม ดูหุ่นสิครับใหญ่ไหมครับผม ดูนี่ โอ้ตาอ้วน ยังไม่ตกมันนะครับยังไม่ตกมันจะพอโอเคละ สับปะรดมาแล้วสับปะรดมาแล้ว
สงสัยบางสังสีนะ
เดี๋ยวเขาเอาไว้ได้ครับ
ฮะ
เอาไว้ได้
คนสิไหวคุณวะ
บ่
เดี๋ยวคนรถมาเพราะว่ารถนี่มันเข้านี่บ่ได้
บ่มีหม้องห่มบ่ บ่มีห่มบ่
นั่นเด้นั่นเด้ห่มนั่นเด้
อ๋อห่มอยู่หั่นบ่
นี่นะห่มสะเดากับห่มหยัง
อ๋ออ๋อ
เขาสิเลี้ยวเข้านี่แหละ
อ๋อ อ๋อเคยป้อนยายดวงใจบ่อยมากอ๋อ เคยป้อนยายดวงใจบ่อยมากอ๋อครับผม สับปะรด ช้างอายุเยอะนะครับผมถ้ามีฟัน
เอ้าทำไมจะเข้าทางนี้ล่ะ
ถ้ามีฟันก็
ตา
ก็เคี้ยวได้นะครับผม
มันจะเข้าได้บ่ไม่เข้าตรงนั้นเลย
แต่ตาอ้วนนี้ฟันไม่ครบนะครับผม ไม่รู้ว่ามีไม่มีนะครับ ว่าตาอิ่มก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มันเข้าได้บ่ทางนี้น่ะ
ตอนนี้เสียแล้วอ๋อครับผมได้เห็นข่าวอยู่นะครับได้เห็นข่าว บ้านแดงผมอยากให้พี่น้องบ้านแดงได้ดูเหมือนกันนะครับว่าหนึ่งคอกนะครับผม เยอะขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวให้ดู
มันจะมาได้บ่
เดี๋ยวมานี่เลยบ่
เอ้า
ได้อยู่มั้งลิ้นน่าจะแข็งอยู่
ตัวมันไม่ได้นะ
ได้ได้
ถ้าได้ก็เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โน่โน่ มาแล้วพ่อใหญ่อาหารมาแล้ว
ไปเหยียบหญ้ามาเลยบ้าง
อย่าไปฉันหรอกครับเหยียบมาเลย
เหยียบมาก็บ่เป็นหยังให้แต่มันมาได้หญ้ามันมาก็ได้นะ
ผม อืม ของผมก็เหยียบ มันเลยหญ้าเนเปียยิ่งเหยียบยิ่งเกิด เต่าอ้วนเต่าอ้วน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่าน ที่ผ่านเข้ามานะครับ
เฮ็ดเฮ็ดทางรถมาเขานี่แหละ ตัดมานี่เลย
บ้านแดงผมทำไมเงียบจังเลย ตอนนี้สี่โมง กว่าแล้ว ดูครับดูครับคอกหนึ่งดูครับ คุ้มไม่คุ้มนะครับผม จะให้ทุกท่านได้เห็น บ้านดำบ้าน คุ้มนะครับผมนะ ท่วมหัวเลยแหละ นะฮะ นู่นครับผม สามพันแปดร้อยคะแนนนะฮะแต่ก่อนสามพันห้า ดูครับ อยู่ได้ประมาณสักสามสัปดาห์อย่างน้อย สามสัปดาห์นะครับ อย่างน้อยเลย นี่แหละครับผมรถคอกนะครับ ที่วิ่งกันตามท้องทุ่งไอ้ท้องถนนที่ทุกท่านเห็นนะครับผมเส้น เส้นอะไรนะ เส้นใน วันนั้นผมไปอยู่ลืมละ นี่เลยครับผมนะครับ
มันเข้ามาได้บ่
อ้าวหายหาย พาดูครับพาดู เยอะขนาดไหนนู่นครับ เยอะมาก
เอาเอาอันนี้ออก ค่าอย่างเดียว